วันนี้วันลอยกระทง ก็เลยสิเก็บใบขนุนนี่แหละไปเฮ็ดกระทง ทำง่ายๆ เน้นธรรมชาติ ทำด้วยใบขนุนเนาะ ใบขนุนเนี่ยมันสิใบแข็งแล้วก็เงา มันก็เลยทำง่าย ส่วนใบอันนี้เราจะเก็บเอาแต่ใบสีเหลืองมันนะจ๊ะ มันสิใบลายใบด่างเนาะ แต่เราจะเก็บเอาแต่ใบสีเหลืองมัน เพราะสีเขียวมาตัดกับสีเหลืองมันจะโดดเด่น กระทงทำจากใบไม้ บ่จำเป็นต้องใส่ใบตองกล้วย บางคนก็เฮ็ดจากขนมปัง ทำจากใบไม้ ทำง่ายๆ สไตล์ใครสไตล์มัน สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี วันลอยกระทงนะจ๊ะ แต่อยู่ลาวเขาเจ้าบ่ค่อยได้เป็นกระแสดอกลอยกระทงเนาะ เขาเจ้าก็บ่ค่อยได้จัดงานดอก โดยเฉพาะบ้านนอก ในเมืองก็น้อยนัก บ่ค่อยมี วันนี้จะมาทำกระทงจากใบขนุนหรือว่าใบหมากมี่นั่นเอง นี่พี่น้อง มาดูนี่ อันนี้จากใบหมากมี่นะจ๊ะ นี่ เราได้มาเราก็จะช้อนแบบนี้ แล้วเราก็จะตัดออกแบบนี้เลย นี่ ตัด พอตัดเสร็จเราก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ นี่เนาะ นี่ เราก็จะมีใบสีเหลือง อันนี้ดอกไม้ของเรานี่ ดอกไม้พี่น้องจ๋า เนาะ เดี๋ยวเราจะห่อ นี้ นี่ วิธีการห่อทำลอยใบกระทงอันเนี้ยพี่น้องเนี่ย แต่บ่าวหมีจะใช้เป็นดอกไม้ นี่ ง่ายๆ เนาะ เพราะว่าใบขนุนนี่มันแข็งอยู่แล้ว มันจะทำง่ายนะจ๊ะ นี่ แล้วก็พับแบบนี้ มันก็จะเป็นดอกเองมัน นี่ พับแบบนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใช้อันนี้หนีบเนาะ หนีบตรงก้านพอดี นี่ แค่นี้มันก็จะได้ดอกมันแล้ว ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ นี่ มันจะดอกแบบนี้ เราก็ทำไปอีกใบใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าใบสีเขียวมันสิตัดกับใบสีเหลืองพี่น้องเนี่ย มันจะมีดอกสีชมพู นี่ เราก็นี่ ทำแบบนี้ เราก็จะใช้นี่หนีบเนาะ แค่นี้มันก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากที่เราพับเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ สีเขียวตัดกับสีเหลือง บวกกับดอกไม้ชนิดนี้ สีออกม่วงๆ เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโฟมเนาะ โฟมแต่ห่อด้วยใบตอง นี่ โฟมแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าใส่เป็นท่อนกล้วยนะ มันสิบ่ค่อยฟู บางทีก็จม ถ้าเราตัดบ่ตรงมันก็สิจมเนาะ แต่ใส่โฟมเนี่ยรับประกัน 100% นี่ อันนี้จะเป็นกระทงของเรา นี่ทำง่ายๆ แต่บ่าวหมีสิใส่เป็นตัวยู อันนี้ก็ตัดลวดแล้วมาคดเองเด้ ใช้เป็นตัวยูแบบนี้ อันนี้จะทำเป็นง่ายๆ นะจ๊ะ นี่ กระทงก็สิประมาณนี้ เราก็จะใช้ตัวยูปักลงไปปั๊บ แน่นเลยเนาะ ถ้าใส่ตะปูหรือว่าใส่เข็มหมุดนะ มันจะบ่อยู่เด้ มันสิแบบมันปักอันเดียว อันนี้มันเป็นตัวยู มันจะแน่น อันนี้จะเป็นกระทงง่ายๆ ทำมาจากใบขนุน เป็นเอกลักษณ์ นี่ เดี๋ยววันนี้บ่าวหมีจะไปลอยกระทงอยู่ในเมือง อยู่วัดในเมืองเนาะ เขาเจ้าจัดงานอยู่ในเมืองพุ้น บ้านโนนผาย นี่ เราก็จะประหมักแบบปักแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ เริ่มสวยงามแล้วก็มีสีสัน
เอามานั่งป้าปะ เอามานั่งป้า
เขาขายแพงเด้พี่น้อง อยู่ในเมืองน่ะ ต่ำสุดน่ะอันละ 50 บาทเนาะ 60 70 80 90 100 บาทก็ยังมี แต่ว่า 100 บาทกระทงก็ใหญ่แบบ 100 200 ก็มี นี่ มันก็ยากอยู่เด้ ถ้าเฮ็ดด้วยใบตองกล้วยแห้ง มันต้องแบบพิถีพิถัน ถ้าคนที่เฮ็ดบ่เป็นก็บ่งามอีก เขาเจ้าก็บ่ซื้อ เพราะว่าคนซื้อเขาเจ้าก็เน้นสวยงาม เพราะทุกวันนี้ต้องการที่จะถ่ายรูปสวยๆ กระทงง่ายๆ สไตล์บ่าวหมีนะจ๊ะ แท้จริงดอกอันนี้มันมีสองสีเนาะนี่ สีชมพูกับสีม่วง แต่บ่าวหมีจะห่อด้วย ลงไปด้วยสีม่วง เริ่มสวยขึ้นมาทันที แต่ว่าลอยกระทงนี่ พอแล้วงานเขาเจ้าก็เก็บเนาะ เพราะมันอันตราย มันมีตะปูมีเหล็ก
เรายังบ่ไปนะ ถ้าเก็บ
นี่นะจ๊ะ ถามว่าบ่าวหมีเรียนมาจากไหน บ่ได้เรียนจ้ะ มั่วๆ คิดเอง แต่มันมีช่องหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งอยู่ในเฟซบุ๊กอ่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดขายเนาะ นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า แต่บ่าวหมีจะใส่เป็นอีกสีหนึ่งเนาะ จะใส่เป็นอะไรดี ปั๊บ นี่ อันนี้ก็คิดเองทำเองนะจ๊ะ มันต้องใช้เป็น อันนี้บ่าวหมีเย็บมาแล้ว ตัวนี้ แต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
เสร็จแล้ว พร้อมลอย
อันนี้บ่าวหมีใส่ใบตองกล้วยแล้วตัวนี้ เย็บมา ทำมาหกดอก สิเข้ากันอยู่บ่ ไม่ผ่าน เดี๋ยวจะแกะออกก่อน เดี๋ยวจะใช้เป็นตัวนี้แทน โอ้ย หลุดแล้ว นี่เนาะ บ่าวหมีจะใช้เป็นตัวนี้ จะหาอะไรยึดไว้ จะเสร็จแล้วท่านผู้ชม ในที่สุด กระทงของเรานะจ๊ะ ใส่ดอกไม้แล้วก็ใบไม้ มีความสวยงาม หลังจากนั้นเราก็จะประดับด้วย ปึ๊บ อันนี้จะเป็นดอกเข็ม หลังจากนั้นเราก็จะใช้ปักลงไป นี่ ด้านล่างก็จะเป็นดอกเข็มนี่ ดูท่านผู้ชม นี่ งามบ่พี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นกระทงจากใบขนุนเนาะ ใส่ธูป ถ้าอยากใส่เทียนก็ใส่ลงไป นี่ ใส่ธูปสามดอก เทียนสองเล่ม แค่นี้ก็อันเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นกระทงใบขนุน เดี๋ยวคืนนี้ไม่ต้องซื้อเสียตังค์ ไปซื้อในงานที่เขาเจ้าจัดงานน่ะแพงเนาะ เริ่มต้น 50 บาท ส่ำนี่แหละคือ 50 บาทขึ้นไป ยันฮอด 200 300 พุ้น ถ้าเป็นกระทงพญานาคก็แพงหลายร้อยอยู่ 400-500 ก็มีเนาะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า งามบ่พี่น้อง เป็นจังใด อันนี้จะเป็นกระทงจากใบขนุนนะจ๊ะ นี่เนาะ ไม่ต้องซื้อเสียตังค์ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำไว้มันก็บ่เหี่ยวเนาะ นี่ ดอกไม้ของเรา เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกอันหนึ่งพี่น้อง นี่ ว้าว ดู ลอยพี่น้อง ลอย นี่มาดูใกล้ๆ นี่นะจ๊ะ กระทงจากใบขนุน สลับกับสีเหลือง อันนี้ก็ใบไม้ นี่ นี่ ยามมันเหี่ยวก็จมน้ำลงเนี่ย นี่ ไม่จมนะจ๊ะของเรา เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกอันหนึ่งพี่น้อง อันนี้จะเป็นโฟมเนาะ โฟม แต่ว่าเราอยากให้มันงาม เราก็ต้องห่อด้วย ใบตองกล้วยนั่นเอง นี่ ห่อแบบนี้ ห่อก็บ่ยาก ทำง่ายๆ ห่อแล้วเราจะเอาเข็มตัวยูปักนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นตัวที่สอง ห่อใบตอง แล้วก็ปักไว้ อยู่แล้ว แล้วเราจะห่อมันเสร็จ ตัวที่สอง จะทำแตกต่างกว่ารอบแรก อันนี้จะใช้เป็นดอกดาวเรืองนะจ๊ะ มาดูใกล้ๆ อันนี้จะใช้เป็นดอกดาวเรืองสลับ นี่ แต่รับรอง จะสลับกับดอกตัวนี้นะจ๊ะ ลอยกระทงมันบ่แม่นเทศกาลเนาะ บ่แม่นวันนักขัตฤกษ์ ส่วนใหญ่คนเฮ็ดการเฮ็ดงานก็เขาเจ้าก็บ่ได้หยุดดอกเนาะ แต่สำหรับส่วนใหญ่ก็เป็นวันครอบครัวไปเที่ยวงานลอยกระทง หรือว่าพากันไปลอยกระทงกัน อันนี้จะเป็นกระทงใบขนุนเนาะ แต่ว่ามันสิเฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าถ้าเป็นใบตองกล้วยมันต้องละเอียดเด้ คนทำต้องชำนาญ แต่ว่าใบขนุนนี่ คนเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นก็สามารถเฮ็ดได้ และก็มีความสวยงาม นี่นะจ๊ะ สลับกับดอกไม้สีม่วง ดอกไม้ก็อยู่ในสวนของเราเอง บ่ได้ซื้อ
มาใช้แกงคูนมันคือกระโดดแท้
ถ้าเอาโฟมแล้วมันจะลอยเหนือน้ำ 100% ถ้าเป็นท่อนกล้วยแล้วมันบ่อยากลอยเด้ ถ้าตัดบ่ตรงแล้วมันก็จมเนาะ มันจะหนัก นี่ สอง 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 สี่ ห้า หายไปไหนดอกหนึ่ง หก กระทงง่ายๆ สไตล์บ่าวหมี เรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้จะใช้เป็นดอกไม้ หลังจากนั้นเราก็จะปักธูปเทียนลงไป เดี๋ยวต้องใส่ไม้จิ้มฟันเด้ สั่นแล้วมันบ่อยู่ นี่ แต่เราจะใช้เป็นดอกไม้ประดับอีกทีหนึ่งเนาะ หรือสิ เราจะโรยด้วยดอกสีเหลืองเนาะ โรยเข้าไป นี่ เพื่อจะได้ไม่ให้มันเห็นรอย ทำ มื้อแลงไปลอยกระทงใส
บ่จักแหละ
อื้อหือ
สบายดี
ได้กระทงหรือยัง
ยัง
นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว กระทงจากใบขนุน นี่ท่านผู้ชมเนาะ นี่ อีตัวนี้จะเป็นดอกสีม่วง ทำเองใช้เองนะจ๊ะ ไม่ได้ขายนะจ๊ะ นี่ สองอันเลยพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปลอยในเมืองเนาะ บ่อนเขาเจ้าจัดงานพุ้นล่ะ งามบ่พี่น้องจ๋า ทำง่ายๆ อย่าลืมไปทำตามกันพี่น้องเนาะ จะทำง่ายกว่าใบตองกล้วยตั้งเยอะ ถ้าใบตองกล้วยต้องมาจีบมาห่อ พับบ่เป็นก็ขี้ร้ายอีก บ่งาม บ่าวหมีก็พยายามอันพับใบกล้วยแล้ว แต่มันบ่ผ่าน ก็เลยบ่ใส่ ก็เลยใส่เป็นใบขนุนแบบนี้เนาะ นี่ ใบขนุนเนี่ยมันห่อง่ายแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใส่ใบสีหยังก็ได้ ใบกระบือสีแดงก็ได้ มันสิได้มีสีตัดกันเนาะ มันสิบ่เขียวโดดเกินไป อ่ะ ถือดูทำ กระทงของเรา อันนี้ทำจากโฟมนะจ๊ะ อ่ะ ถือตัวเนี้ย ทำอย่างปราณีต เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกอันหนึ่งพี่น้อง โฟมเหลืออยู่ เดี๋ยวจะทำให้น้องเหมยหนึ่งอันนะจ๊ะ ทำง่ายๆ แบบเดียวกัน พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ผู้ใดไปเที่ยวกับครอบครัวก็ขอให้มีความสุขในการไปเที่ยว ในการพักผ่อน ในการลอยกระทงปีนี้ ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่ลอยกระทงเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี วันนี้วันเพ็ญ 15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวง บวกกับวันพระนะจ๊ะ